สวัสดีค่ะ แตงไทยที่บอกว่าจะ เอาไว้3ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาผ่าพิสูจน์ดูเนื้อกันว่าจะเป็นอะไรอย่างไร ก็ผ่าไปแล้วลูกหนึ่งที่เป็นกลมๆสีขาวๆใช่ไหมคะ ข้างในสวยเลย และอันนี้ลูกที่2ที่จะผ่าดูด้วยกันนะคะ เนื้อเพราะว่าเขาหอมแล้ว แล้วเดี๋ยวปล่อยไว้ก็จะ อาจจะไม่อร่อยเนาะ แล้วก็ยังมีน้ำแตงไทยอยู่ก็จะได้ กินให้หมดเลย มาดูกันนะคะ ลูกที่2จากสวน ทิพย์ ที่เบลเยียม ผ่ากลางเลย นี่ แอนแอนแอนอีกแล้ว สนุกจังเลยโดยวิธีนี้ นี่ค่ะ ยังไม่เห็นเองเลยนะเนี่ย โอ้ ไส้เหมือนกับที่ลูกสีขาว แล้วก็อันนี้จะมีเนื้อ มากกว่า ลูก ที่กลมๆนะคะ ซึ่งเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะอันนี้เขายาวแล้วก็มีเนื้อมากกว่า สวยมากเลย เนี่ยนะคะ ลูกที่2 และเดี๋ยวคอยติดตามลูกที่3 ทิพย์สวนผักไทยเบลเยียม หอมฉ่ำสุกพอดีเลยค่ะ